बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित घोर।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิ ก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่หนึ่งร้อยแปดจะนำพาท่านทั้งหลายไปชมภาพแกะสลักพระพุทธรูปในแผ่นหินที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งในอินเดีย เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก เข้าสู่ชมพูทวีปหรือประเทศอินเดีย จุดที่ทุกท่านเห็นในโปรแกรม Google Earth ตรงนี้อยู่ข้างริมฝั่งแม่น้ำคงคา นี่คือจุดมุ่งหมายที่จะนำพาทุกท่านมาชมในวันนี้ ที่นี่เรียกว่าวัดอัชไควินาศ ซึ่งเป็นวัดฮินดู ตั้งอยู่ใกล้เมืองสุลต่านกั้นริมฝั่งแม่น้ำคงคาเลยทีเดียว อำเภอ Bhagalpur ห่างจากเมือง Bhagalpur ยี่สิบแปด กิโลเมตร รัฐพิหาร ห่างจากเมืองปัตตนะเมืองหลวงของรัฐนี้สองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร วัดนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดจังคีระ สร้างบูชาพระศิวะเจ้า ซึ่งเป็นเทพสำคัญในศาสนาฮินดู บางท่านสงสัยว่าเป็นวัดฮินดูแล้วทำไมจึงพาไปชม เราไปหาคำตอบด้วยกัน
आना हुआ है बाबू लोगों का।
ใจดูการเนี่ย
हाँ, चाय दुकान वो बगल में। कहाँ से आए हो आप लोग? अरे बताओ बताओ, घर बताओ, पन्ना जी हैं। हाँ?
เราเดินทางมาที่นี่ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณหน้าวัดก็มีร้านค้าขายของ เหมือนกับตลาดนัดบ้านเราเลยทีเดียว เป็นชายหาดติดกับริมฝั่งแม่น้ำคงคา เหมาะสำหรับการลงไปอาบไปไหว้ไปบูชาสักการะตามธรรมเนียมของชาวฮินดู เมื่อเรามาถึงก็ถือโอกาสทานชาร้อนๆ หรือเรียกภาษาฮินดีก็คือกะลำจาย กะลำก็แปลว่าร้อน จายก็คือชานั่นเอง ที่นี่เนี่ยเขาใส่ภาชนะก็คือถ้วยดินเผา ทานเสร็จแล้วก็ขว้างทิ้งเลย เพราะว่าไม่อยากจะให้แปดเปื้อนด้วยระบบวรรณะ รสชาติของชาก็หวานเจี๊ยบ ทานกับขนมนี่ดีเลยทีเดียว ทำให้หายหิวข้าวได้พอสมควรเหมือนกัน จากนั้นก็จะพาทุกท่านเดินชมวัดนี้ ซึ่งมีชื่อเสียงก็คือมีภาพแกะสลักใส่แผ่นหิน เป็นรูปเทพเจ้าต่างๆ พวกเราเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะเจอพระพุทธรูปหรือโบราณวัตถุทางพุทธศาสนาแต่อย่างใด เนื่องจากไม่มีข้อมูลมาก่อน แต่เห็นว่าวัดนี้มีทัศนียภาพที่สวยเลยแวะมาเยี่ยมชม ซึ่งก็ถือว่าโชคดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว ก่อนที่จะพาทุกท่านไปชม บริเวณวัดก็จะขอนำภาพเก่ามาให้ท่านทั้งหลายได้ชมก่อน พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ หรือปีหนึ่งแปดสองเจ็ด ก็มี ช่างภาพชาวอังกฤษมาวาดภาพไว้ ก็จะเป็นภาพของวัดที่อยู่กลางแม่น้ำ จะเห็นเรือทั้งเรือพายแล้วก็เรือใบ จะเป็นภาพวาดทัศนียภาพก็สวยงามเลยทีเดียว คนวาดนั้นไม่ระบุชื่อ พศสองพันสี่ร้อยสิบสาม หรือปีหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นายโจเซฟ เดวิด เบกล่า ซึ่งเป็นช่างภาพชาวอังกฤษเหมือนกันก็เดินทางมาสำรวจที่นี่ ในช่วงนั้นกล้องถ่ายรูปนั้นเป็นที่นิยมแพร่หลายแล้ว นายเบกล่าจึงได้เดินทางมาสำรวจแล้วได้มาเห็นภาพแกะสลักในวัดนี้จึงได้ถ่ายไว้หลายภาพ ภาพแรกนี้ก็จะเป็นโขดหินโผล่ขึ้นมาแล้วมีร่องรอยของการแกะสลักรูปปั้นในศาสนาฮินดูหลายรูปเลยทีเดียว ภาพต่อมาจะเห็นรูปแกะสลักที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วที่สำคัญก็คือบนยอดนั้นก็จะมีการสร้างวัดอยู่บนยอดหินเหล่านี้ เป็นวัดฮินดูซึ่งจะนำพาทุกท่านไปชมอีกสักครู่ ภาพต่อมาก็จะเป็นทัศนียภาพถ่ายจากที่ไกลวัดก็อยู่กลางน้ำ เพราะว่าถ่ายในช่วงน้ำหลาก แม่น้ำคงคาไหลเอ่อจนกระทั่งวัดนั้นอยู่กลางแม่น้ำเลยทีเดียว ภาพต่อมาก็จะเป็นภาพแกะสลัก รูปเทพเจ้าของศาสนาฮินดูทั้งศิวลึง ทั้งพระศิวะพระวิษณุแล้วก็พระพิฆเนศ ส่วนภาพสุดท้ายนี้จะเป็นภาพแกะสลักเทพในศาสนาฮินดูก็มีด้วยกันอยู่สองภาพ เป็นภาพของเจ้าแม่คงคาเหยียบบนจระเข้ จากนั้นเราไปดูภาพมุมสูงด้วยกัน นี่ก็คือทัศนียภาพมุมสูงที่เราเอาโดรนไปถ่าย จะเห็นทัศนียภาพของวัดแห่งนี้ตัวอาคารนั้นทาด้วยสีส้มอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาก็มีการทำบันไดเป็นชั้นๆลงมาเพื่อสะดวกให้คนลงไปไหว้ แต่สังเกตดูว่าแม่น้ำคงคาเซาะตลิ่งพังลงไปพอสมควรทีเดียว แต่ก็โชคดีที่ตัววัดนั้นสร้างบนก้อนหินขนาดใหญ่ จะสังเกตดูว่าไกลๆนู้นนะที่แม่น้ำคงคานั้นก็มีโครงการสร้างสะพานสี่เลน ซึ่งเป็นถนนหลวงที่ทางรัฐบาลอินเดียได้มีโครงการสร้างขึ้น ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นลานโล่งๆ เป็นที่แสดงกิจกรรมต่างๆ แถวนี้ก็จะเป็นหาดทราย เนื่องจากอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ถ้าเป็นฤดูฝนน้ำก็จะหลากจนกระทั่งกลายเป็นเกาะเลยทีเดียว ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นทัศนียภาพมุมสูงถ่ายให้เห็นมีการสร้างสะพานคอนกรีตจากชุมชนตรงมาที่วัดเลยทีเดียวความยาวก็เกือบกิโลเมตรหนึ่ง สาเหตุที่ต้องสร้างก็เนื่องจากว่าในหน้าฝนนั้นบริเวณแถวนี้นั้นน้ำเอ่อล้นจนกลายเป็นเกาะ ถ้าจะมาวัดก็ต้องอาศัยพายเรือเมื่อมีการสร้างแล้วก็มีความสะดวกสบายมากขึ้น นี่ก็คือทัศนียภาพของวัดอัชไกวินาศซึ่งเป็นวัดฮินดูในปัจจุบันนี้ วัดนี้สร้างบูชาพระศิวะเจ้าจากข้อมูลที่เราค้นบอกว่าสร้างในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเศษ แรกเริ่มเดิมทีก็น่าจะเป็นวัดเล็กๆบนยอดของภูเขาขนาดย่อม ต่อมาก็ค่อยขยายใหญ่โตขึ้นจนกระทั่งเหมือนในปัจจุบันนี้ จากนั้นจะพาท่านทั้งหลายมาชมบริเวณวัดซึ่งมีภาพแกะสลักน่าสนใจมาก ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็จะเป็นรูปของเทพในศาสนาฮินดู เหยียดขาออกมาด้านซ้ายนี่ก็ถือธรรมจักรก็น่าสนใจเลยทีเดียว แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ก็คือมีการแกะสลักพระพุทธรูปปางลีลาขนาดเล็ก ความสูงก็ประมาณสองฟุตเศษๆอยู่ข้างๆยังโชคดีที่รูปปั้นเหล่านี้เขาไม่ทาสีทับ ก็เลยพอมองเห็นได้ชัดหน่อย ฝั่งบริเวณนี้นี่ก็จะเป็นขอทาน ใครไปใครมาก็บริจาคได้ตามอัธยาศัย จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมภายในบริเวณวัด ซึ่งตัวอาคารนั้นทาสีส้ม ก็มีชาวอินเดียมานั่งพักพิงอยู่พอสมควร คนเหล่านี้ก็เพิ่งจะลงไปอาบน้ำแม่น้ำคงคาเสร็จใหม่ๆก็มานั่งพักก่อนที่จะขึ้นไปบูชาพระบนวัด จุดแรกที่จะพาทุกท่านมาชมตรงบริเวณนี้เนี่ยเขาทำประตูทางเข้าด้วยเหล็กอย่างดีทาสีส้ม พอเดินเข้าไปแล้วทุกท่านจะเห็นว่าเป็นรูปแกะสลักรูปเทพในศาสนาฮินดูไม่ว่าจะเป็นพระศิวะพระวิษณุแล้วก็เทพหลายองค์เลยทีเดียว เท่าที่สืบค้นข้อมูลทราบว่าสร้างก็ประมาณพศหนึ่งพันเป็นต้นมาก็เป็นยุคปลายๆของราชวงศ์คุปตะกำลังจะเข้าสู่ยุคราชวงศ์ปาละ ส่วนองค์นี้ ถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าเป็นพระวิษณุว่าอย่างนั้นก็แกะสลักพระพักตร์ได้งดงามเลยทีเดียวมองเผินๆก็เหมือนกับพระพักตร์ของพระพุทธรูป จากนั้นก็จะเป็นรูปแกะสลักพระวิษณุแล้วก็ศิวลึงที่ทำเป็นทรงกลม ไล่เรียงมาตามลำดับเลยทีเดียว ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพพระศิวะกับพระนางปารวตีอยู่ในท่านั่งก็จะเป็นพระนางปารวตีอยู่ในอิริยาบถนอน ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพพระพิฆเนศถือหม้อ หม้อนั้นอาจจะเป็นขนมหวานก็ได้ ส่วนภาพต่อมานี้ก็เป็นภาพพระวิษณุ อยู่ในอิริยาบถยืนมีหลายท่าหลายปางเลยทีเดียว ส่วนนี้ก็เป็นพระศิวะกับพระนางปารวตี รูปแกะสลักเหล่านี้ชาวบ้านก็นิยมเอาสีส้มเอามาแตะเพื่อสักการะบูชาภาพต่อมานี้ก็เป็นภาพพระศิวะกับพระนางปารวตีเหมือนกันอยู่ในอิริยาบถนั่ง แล้วก็มีอิริยาบถยืน หลากหลายอิริยาบถ จากนั้นเราก็เดินข้ามมาแล้วมีกรงเหล็กก็เลยส่องเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรอยู่ด้านในไหมก็เป็นรูปพระศิวะอยู่ในท่าบรรทมสวยงามมากทีเดียวที่น่าสนใจก็คือมีพระพุทธรูปอยู่ข้างๆเหมือนกันท่านทั้งหลายจะสังเกตดูฝั่งด้านซ้ายข้างๆพระศิวะบรรทม เราเข้าไปไม่ได้ก็เสียดายอยู่ก็อาศัยยื่นกล้องเข้าไปให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดๆก็จะมีพญานาคราช บางท่านก็บอกว่านี้ก็เป็นภาพนารายณ์บรรทมศิลป์ว่าอย่างนั้น พระพุทธรูปองค์นี้เป็นปางลีลาความสูงก็ประมาณสามฟุตเศษ จากนั้นก็จะนำพาท่านทั้งหลายเดินขึ้นไปต่อ ก็จะมีบันไดทางขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป วัดฮินดูเนี่ยก็จะมีความเคร่งครัดก็คือเรื่องของการถอดรองเท้าจะไม่อนุญาตให้ผู้คนใส่รองเท้าขึ้นไปถือว่าเป็นการไม่เคารพ เป็นที่น่าสังเกตว่าบันไดทางลงนั้น เป็นแผ่นหินเขาก็ใช้วิธีสกัดหินทำเป็นบันไดทางลงอย่างดีเลยทีเดียว เดินมาฝั่งทางด้านนี้ก็จะเห็นทัศนียภาพของแม่น้ำคงคากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว จากนั้นเราก็วน รอบๆวัดเพื่อไปชมรูปปั้นซึ่งก็มีรายรอบวัด ภาพที่ทุกท่านเห็นนี้ก็จะเป็นภาพของรูปเทพเจ้าในศาสนาฮินดูหลายองค์เลยทีเดียวแกะสลักอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาแต่ว่าทางวัดนั้นไม่ได้ดูแลทำความสะอาดก็ค่อนข้างสกปรกเป็นที่น่าเสียดายอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพพระวิษณุ ซึ่งเป็นเทพที่สำคัญอีกองค์หนึ่ง ส่วนภาพที่มีกรงเหล็กกั้นอยู่ตรงนี้ก็คือพระศิวะกับพระนางปารวตี จากนั้นเราก็ขึ้นไปข้างบนของวัดฮินดูแห่งนี้เพื่อไปชมทัศนียภาพ ขึ้นมาข้างบนนั้นสามารถชมทัศนียภาพของแม่น้ำคงคาสวยงามมากเลยทีเดียวด้านหลังของอาตมาก็จะเห็นโครงการที่กำลังจะก่อสร้างสะพานเป็นสะพานคอนกรีตอย่างดีสี่เลนหรือสี่ช่องจราจร พื้นที่ตรงนี้นั้นอยู่ในเขตตำบลสุลต่านกั้นอำเภอ Bhagalpur ก็ถือว่าไกลจากปัตตนะถึงสองร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรเลยทีเดียว ที่เมืองสุลต่านกั้นแห่งนี้ก็มีซากวัดทางพุทธศาสนาหลายแห่ง เมื่อมีการสร้างทางรถไฟเจ้าหน้าที่วิศวกรอังกฤษก็รื้อซากวัดในทางพุทธศาสนาแล้วก็พบพระพุทธรูปเป็นจำนวนมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้พบพระพุทธรูปที่ทำจากทองสำริดปัจจุบันนี้นำไปประดิษฐานที่พิพิธภัณฑ์เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษท่านใดอยากรู้ประวัติก็สามารถย้อนไปดูได้ซึ่งอาตมาได้ทำคลิปลงใน YouTube ไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เข้ามาภายในบริเวณวัดที่น่าสนใจก็คือมีภาพแกะสลักพระพุทธรูปเป็นปางลีลาเหมือนกัน ความสูงก็ประมาณสองฟุตเศษๆอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายส่วนทางด้านขวาน่าจะเป็นเทพในศาสนาฮินดูและมีศิวลึงตั้งอยู่บริเวณข้างหน้า นี่ก็อยู่ภายในบริเวณวัดฮินดูแห่งนี้ ส่วนภาพนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันอยู่ในปางลีลา ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพพระพุทธรูปเหมือนกันในปางลีลาเช่นกันเป็นหินดำแล้วชาวฮินดูนั้นก็เอาผ้าสีแดงมาปิดไว้ ความสูงประมาณเกือบเกือบสามฟุตเลยทีเดียว จุดไฮไลท์ที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ก็คือภาพแกะสลักพระพุทธรูปปางลีลา ความสูงสองเมตรเศษๆอยู่ด้านข้างของวัดแห่งนี้ ไม่ต้องเข้าไปในวัด เนื่องจากอยู่บริเวณด้านข้างสามารถใส่รองเท้าแล้วก็เดินมาชมได้ที่อาตมาชี้อยู่ขณะนี้ งดงามมากญาติโยมท่านทั้งหลาย พระพุทธรูปองค์นี้ก็มีประภามณฑล เป็นลักษณะทรงกลมแกะสลักปางลีลา ที่ข้างๆพระบาทก็จะมีสตรีหรือเหมือนเทวดาประนมมืออยู่ฝั่งทางด้านขวามีพระพุทธรูปปางลีลาเหมือนกันแต่ว่าองค์ย่อมกว่าเล็กกว่าความสูงของพระพุทธรูปองค์ที่สองฝั่งด้านขวานี่ก็ประมาณสองฟุตเศษๆ พอไปเห็นก็ต้องตกตะลึงที่พวกเราได้มาเห็นพระพุทธรูปโบราณที่สร้างในยุคคุปตะคาบเกี่ยวกับสมัยปาละประมาณพ.ศ. หนึ่งพัน สร้างไว้ที่วัดแห่งนี้ฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเป็นรูปพระศิวะกับพระนางปารวตี ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าตรงบริเวณพระวรกายของพระพุทธรูปนั้นหินนั้นได้สึกกร่อนไปจนกระทั่งถึงพระชงก็คือหัวเข่า เป็นเพราะธรรมชาติหรือถูกทำลายก็ไม่อาจจะทราบได้ นี้คือไฮไลท์ที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ มีคำถามว่าเหตุใดพระพุทธรูปเป็นจำนวนมากจึงมาประดิษฐานอยู่ที่นี่หรือมาแกะสลักไว้ตรงนี้ ลายรอบไปด้วยรูปปั้นแกะสลักของเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ก็มีข้อสันนิษฐานอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือที่นี่อาจจะเป็นซากวัดทางพุทธศาสนามาก่อน จากนั้นเมื่อพุทธศาสนาตกต่ำลงไม่มีใครดูแลชาวฮินดูจึงได้มาสร้างวัดไว้แล้วก็มีการแกะสลักเทพเจ้าในศาสนาฮินดูเพิ่มเติมเข้าไป อย่างที่สองคือเป็นวัดฮินดูมาก่อนต่อมาชาวฮินดูมาแกะสลักพระพุทธรูปเพิ่มเติมเข้าไปเพราะถือว่าพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้านั้นเป็นปางหนึ่งของพระวิษณุเรียกว่าพุทธาวตารนั่นเอง จะเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสองนั้นไม่อาจจะชี้ชัดลงไปได้ แต่ว่าวันนี้พาท่านทั้งหลายมาชม อาตมาและทีมงานรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งได้กราบบูชาสักการะองค์พระพุทธรูปที่คนไทยน้อยคนจะมีโอกาสได้มาชมมาสักการะ เมื่อถามผู้คนแถวนี้ว่ามีชาวต่างประเทศหรือชาวไทยมาหรือไม่ ผู้คนแถวนี้บอกว่ามีแต่ฝรั่งหรือญี่ปุ่น แต่คนไทยนั้นไม่เคยเห็น พวกเราจึงได้น้อมสักการะบูชาพระพุทธรูปที่วัดแห่งนี้ จากนั้นจึงได้เดินทางกลับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในคราวต่อไป ขอเจริญพร